สวัสดีครับ ก็ เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มีการทำคลิปขึ้นมาหลังจากที่ 3-4 เดือนก่อนมีคลิปสุดท้ายเกี่ยวกับการให้ความรู้เกี่ยวกับพนักงานของธกส.เราเองนะครับ แต่วันนี้มีโอกาสดีนะครับที่ทางผมเนี่ยนะครับจะเปิดช่องใหม่นะครับเป็นการเปิดช่องเพื่อ สร้างการรับรู้นะครับเกี่ยวกับการทำงานของพนักงานธกส.เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของธกส.ว่าธกส.มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง วันนี้ ก็มี หลายๆตัวอย่างนะครับจะมาให้ดู นะครับ การเปิดช่องใหม่ของผมในวันนี้นะครับก็เพื่อสื่อสารงานธนาคารโดยเฉพาะ ของธนาคารธกส.หรือที่เรารู้จักกันในนามธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร จะสื่อสาร หลายๆเรื่อง ทั้งด้านสินเชื่อ ด้านเงินฝาก และก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ธนาคารมีอยู่ เพื่อสื่อสาร ให้บุคคลทั่วไปได้รับทราบสื่อสารให้กับลูกค้าธกส.ได้รับทราบในผลิตภัณฑ์ของทางธนาคาร ซึ่งช่องทางที่ลูกค้า จะทราบรายละเอียดต่างๆหรือสามารถติดต่อในช่องทางนอกจากเว็บไซต์ของทางธนาคารแล้วนะครับทางผมก็มีความปรารถนา ที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่งานของธนาคารในครั้งนี้นะครับยกตัวอย่าง ที่ ผมมีความคาดหมาย มีความตั้งใจ ที่อยากจะทำคลิปทำวิดีโอในครั้งนี้เพื่อเผยแพร่นะครับก็ตั้งใจจะทำเป็นตอนๆไปนะครับ ยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ธนาคาร นะครับที่ทางผมคาดว่า จะทำเผยแพร่ในครั้งต่อไป ดังนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่ผมจะทำในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับเพื่อเผยแพร่เป็นความรู้ให้กับบุคคลทั่วไปนะครับที่มาใช้บริการธกส.หรือจะนำไปใช้กับธนาคารอื่นๆก็ได้นะครับยกตัวอย่าง ที่อยากจะทำคลิปเพื่อเผยแพร่นะครับก็เรื่องของการ ใช้บริการด้าน ATM โดยเฉพาะบัตร ATM ที่เป็นทรัพย์สินของเรานั่นเองนะครับยกตัวอย่างนะครับ นี่คือบัตร ATM ของธกส.ซึ่งบัตร ATM ธกส.ก็มีอยู่หลายรูปแบบนะครับอันนี้ก็เป็นบัตรสีเขียวขออนุญาตยกตัวอย่างรูปแบบหนึ่งนะครับที่
ขอเชิญหมายเลข
ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็
106
อาจจะเป็นการในคลิปเผยแพร่
ผู้ใช้บริการ
ในการสอนวิธีการใช้บัตร ATM ในความปลอดภัย ในการตั้งค่าในการตั้งรหัสต่างๆและในการใช้งานมีอะไรน่าสนใจในการใช้งานเกี่ยวกับบัตร ATM บ้างนะครับก็จะมีในคลิปต่อๆไปนะครับเกี่ยวกับการใช้บัตร ATM นะครับแล้วก็จะมาดูกันต่อว่าATM ธกส.หรือบัตรต่างๆของธกส.มีกี่แบบมีกี่รูปแบบมีกี่อย่าง นะครับวงเงินมีอะไรบ้างต่างๆนะครับซึ่ง ก็จะเสนอเป็นตอนๆต่อไป นะครับ อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือเรื่องของ ขออนุญาตนำมือถือขึ้นมานิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ โทรศัพท์นะครับโทรศัพท์ซึ่งธกส.ก็มีแอปนะครับมีแอปเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ใช้มือถือเป็นอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถ ใช้แอปเป็นอยู่แล้วนะครับลด ค่าใช้จ่าย ลดเวลาในการมาติดต่อธนาคารนะครับสามารถใช้แอปในการทำธุรกรรมได้หลากหลายนะครับ เมื่อทำเป็นวิดีโอแล้วนะครับ ท่านสามารถใช้แอป ศึกษาแอป หรือเอาความรู้นี้ไปใช้ได้กับแอปของธนาคารทุกธนาคารที่มีแอปใช้นะครับอย่างของธกส.นะครับ แอปทางการเงินที่ธกส.เรียกก็คือ A-Mobile นะครับซึ่งความสะดวกสบายนะครับก็จะมาพูดคุยกันในคลิปที่จะทำต่อไปนะครับถึงเรื่องของการใช้โอนเงิน การใช้ถอนเงินการใช้จ่ายเงินจ่ายค่าสินค้า เช็คยอดเงิน เช็คยอดเงินฝากเช็คสลาก นะครับ หรืออื่นๆที่มีความสนใจนะครับแล้วก็จะมีข่าวสารของธนาคารที่จะเผยแพร่ เข้าไปทางแอปของธนาคารด้วยนะครับใช้ไม่ยากนะครับ เชื่อครับเชื่อ ทุกท่านที่ เล่น Facebook เป็นเล่น LINE เป็นนะครับใช้แอปธนาคารไม่ยาก เพราะนั้นในคลิปต่อๆไปก็จะเอาเรื่องของ A-Mobile นะครับมาสื่อสารมาสอนกันด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับที่ตั้งใจจะทำเป็นคลิปเป็นตอน นะครับและ
ขอเชิญหมายเลข
อีกหนึ่งความรู้นะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ธนาคารที่
163 ที่ช่องบริการ
ผมอยากจะเผยแพร่ นะครับ
1ค่ะ
ให้ทุกท่านได้ทราบ ก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์เงินฝากธนาคารซึ่งธนาคารมีหลายผลิตภัณฑ์เงินฝากมากมายนะครับแต่มีตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะ แนะนำนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ภาษาของธกส.เราเรียกว่าผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคหรือถ้าเราติดปากนะครับไม่ว่าติดปากพนักงานธกส.หรือว่าติดปากในลูกค้าทั่วไปก็จะบอกว่าเล่มแดงนะครับเอ๊ะเล่มแดงมันมีความสำคัญยังไงนะครับขออนุญาต โปรยหัวไว้ตรงนี้นะครับว่าเล่มแดงตัวนี้ เมื่อท่านฝากเงินแล้ว สามารถชิงโชค ได้กับเล่มแดงนะครับไม่ต้องบล็อกเงิน นะครับไม่ต้องบล็อกเงินท่านสามารถฝากถอนได้ตลอดเวลาแล้วมันชิงโชคยังไงโชคดียังไง นะครับ
164
คลิปต่อๆไปได้รู้กันแน่ว่าเอ๊ะเล่มแดง จะนำโชคมาสู่เราได้ยังไงแต่ขอบอกได้เลยครับว่าปีหนึ่ง ท่านสามารถลุ้นโชคกับเล่มแดงของธกส.ได้ถึง ปีละ3รอบ นะครับเพราะฉะนั้น ติดตามผมในคลิปต่อๆไปนะครับว่าเอ๊ะจะเอาเล่มแดงมาคุย มันเป็นยังไงนะทำไมธกส.ชิงโชคได้นะครับ รางวัลมาตรฐานของธกส.ก็ขออนุญาตบอกไว้เลยนะครับ ทอง นะครับทองรถยนต์ นะครับ สูงสุด ที่ผมทราบมานะครับของธกส.นะครับ มีถึงรถเบนซ์นะครับ รถเก๋ง หรือแม้แต่ Fortuner Honda City Honda Jazz ทุกอย่างมีหมด นะครับเพราะนั้น
ขอเชิญหมายเลข
คลิปต่อไป
160
ก็จะบอกให้ว่าเอ๊ะฝากเล่มนี้
ที่ช่องบริการ
เท่าไหร่ยังไง
3 ค่ะ
ถึงจะมีสิทธิ์ชิงโชคกับธกส.เน้นย้ำครับว่า ไม่ต้องบล็อกเงินขอให้ท่านมีบัญชีเล่มนี้และฝากเงินในบัญชีเล่มนี้เท่านั้น ที่เหลือ ท่านรอตรวจรางวัล ของท่านเองนะครับฝากกับธกส.ไว้เยอะๆนะครับแล้วโอกาสจะเป็นของท่าน อย่าลืมนะครับเล่มสีแดง ออมทรัพย์ทวีโชค มีแค่ธกส.เท่านั้น และนี่ ก็เป็นอีกหนึ่งบริการของธกส.นะครับซึ่ง ถ้าบุคคลทั่วไป ก็ อาจจะใช้เป็นใช้คล่องนะครับแต่ก็มีอีกบางกลุ่มโดยเฉพาะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนะครับยังไม่มีความมั่นใจ ในการใช้เครื่องมือของธนาคารที่มีให้บริการนะครับก็จะทำคลิปในส่วนนี้ด้วยนะครับตามผมมา ว่าเฉพาะสาขาผมเนี่ยมีบริการอะไรบ้างนะครับ อย่างตรงนี้นะครับก็ เป็นตู้ ATM ของธกส.เองนะครับซึ่งในเมนูนี้ก็จะมีการบริการมากมายนะครับทั้ง ถอนเงิน โอนเงิน พร้อมเพย์ เอโมบาย หรือจ่ายค่าสินค้านะครับก็จะทำคลิปเกี่ยวกับความรู้นะครับว่าเอ๊ะเครื่อง ATM เครื่องเดียว นะครับมันสามารถช่วยให้ชีวิตเราสะดวกสบายได้อย่างไรบ้างนะครับกับตู้ ATM ของธกส.อีกหนึ่งตู้ที่ธกส.มีให้บริการนี่นะครับตู้นี้ เป็นการเพิ่มความสะดวกสบายนะครับ ก็คือเครื่อง ปรับสมุด ตู้นี้ตู้ ATM ธกส.นะครับและก็นี่บัตร ATM ธกส.นะครับขอโทษที <laughs> ต้องอย่างนี้นะครับ ใช้ไปแล้วเสียบไปแล้วนะครับดูหน้าตานะครับดูหน้าตาตู้ ATM เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็คลิปต่อไปนะครับหลังจาก เสียบบัตร ATM แล้ว ก็จะมาดูกันว่า ใช้ยังไงนะครับอันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับให้เห็นในการยกตัวอย่างในการใช้บัตร ATM ของธกส.นะครับขออนุญาตยกตัวอย่างแค่นี้ก่อน อีกหนึ่งตู้บริการธกส.คือตู้นี้นะครับ เพิ่มความสะดวกสบาย ในการ ปรับสมุดเงินฝากของธกส.บางท่าน ต้องรอเวลาธนาคารเปิดบางท่านใช้ ATM เยอะจนไม่มีเวลาปรับสมุดนะครับ มาที่ตู้ปรับสมุดได้ทั่วประเทศครับ เพียงแต่นำสมุดมา สอดเข้าไปในตู้ เครื่องก็จะปรับสมุดให้ท่านโดยอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องฝ่าแดด มากลางวันร้อนๆนะครับอาจจะมาช่วงเย็นๆนะครับหลังจากธนาคารปิดแล้วเลิกงานแล้วนะครับก็ มาปรับสมุดได้ที่ตู้ ปรับสมุดของธกส.นะครับนี่ก็เป็น ตู้ปรับสมุดที่ธกส.มีให้บริการอีกหนึ่งตู้นะครับที่ผมอยากจะแนะนำแต่ว่าเผอิญนะครับสาขานี้ไม่มีตู้นะครับนั่นก็คือตู้รับฝากเงิน นะครับก็จะมีสาขาใหญ่หลายๆที่ที่มีตู้รับฝากเงินด้วยนะครับอันนี้ก็จะในอนาคตนะครับผมก็จะไปนำเสนอ ความรู้นะครับในการใช้ เครื่องฝากเงินอัตโนมัติที่ตู้ธกส.นะครับว่าวิธีการใช้ยังไงนะครับค้าขายของได้ถึงเย็นแล้วไม่มีเวลามาธกส.นะครับก็มาที่ตู้เงินฝากของธกส.ได้เลยนะครับแล้วก็เอาเงินนะครับใส่ไปในตู้เงินฝากเราก็เหมือนกับฝากธนาคารมีความมั่นใจมีหลักฐานให้ครบ นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดทั้งมวล นะครับในการที่ผมจะนำเสนอในการทำคลิป เผยแพร่ความรู้ของธนาคารให้ทราบต่อไป นะครับ มาใช้บริการธกส.ทุกที่ทุกสาขา อย่าลืม3อย่างนี้นะครับช่วงนี้ปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยจากโควิด -19 ในการใช้บริการ สถานที่ทุกสถานที่ไม่ว่าจะส่วนงานราชการ แบงก์หรือหน่วยงานต่างๆนะครับก็ต้องเน้นย้ำ3อย่างนี้และโดยเฉพาะมาใช้บริการธกส.สิ่งแรกเลย วัดอุณหภูมิก่อนนะครับวัดอุณหภูมิก่อนเข้าไปใช้บริการเพื่อความปลอดภัยของส่วนรวม ไม่ดีนะครับผมอยู่กลางแดดอุณหภูมิเกินนะครับ แต่ต้องวัดอุณหภูมินะครับถ้า ต่ำกว่าเกณฑ์เข้าไปใช้บริการได้นะครับถ้าสูงกว่าเกณฑ์ท่านก็อาจจะมีความเสี่ยงนะครับอาจจะต้องขออนุญาตงดใช้บริการนิดหนึ่งนะครับต่อไปธกส.มีให้บริการก็คือ นี่ครับ เจลล้างมือ ปลอดภัยไว้ก่อนเจลล้างมือนะครับเจลล้างมือนะครับธกส.มีให้บริการทุกที่ทุกสาขานะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับและสิ่งสุดท้ายที่เราต้องทำ New Normal หรือเป็นกิจวัตรประจำวันของเราแล้วไม่ว่าจะออกจากบ้านหรือไปที่ไหนนั่นก็คือ สวม หน้ากากหรือสวมแมส เข้าธนาคารทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับ เรา จะต้องอยู่กับโควิด -19 ไปอีกนาน นะครับ ขออนุญาตให้คนไทยทุกคนนะครับ เป็นส่วนหนึ่งในความรับผิดชอบต่อสังคมอย่าลืม3อย่าง 1. วัดอุณหภูมิ 2. เจลล้างมือและ 3. แมสก่อนเข้าใช้บริการทุกครั้งด้วยความเป็นห่วง จากธกส.สาขาท่าพุทราขอบคุณมากครับ